สวัสดีตอนหกโมงครึ่งค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูเขาเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้หกโมงแดดแดดอากาศดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูองุ่นค่ะองุ่นดูสิน้อง โอ้ยเป็นพุ่มเป็นพวง ขอกินหน่อย อืม อร่อยค่ะ โอ้ยเอาไปทำพริกกับเกลือน่าจะอร่อยมากเลย อืม เปรี้ยวอ่ะ อืม มาที่ดาหยิบตรงนี้ ค่ะ เปรี้ยวมากเลย น้องยังไม่สุกอ่ะถ้าสุกจะหวานมากเลย อือหือ ดูสิคะ มาเก็บกิน อร่อยมากเลย อืมดกจริงๆอร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ดูสิคะ เยอะมากเลย เยอะมากเลย ไป พาไปดูเขาเกี่ยวข้าว สวยงามมากๆเลยพวงองุ่น เกี่ยวข้าวอยู่ไกลค่ะแล้วก็ย้อนแสงด้วย ค่ะ นึกว่าเขาเกี่ยวนานี้เสียงดังดังเขาเกี่ยวที่นู่นนานู่น ต้องข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรให้ดูนาข้าวตรงนี้ไปแล้วกันให้ดูนาข้าวเอ๊ะจะได้รดน้ำผักนะวันนี้ มาดูถ้าฝนไม่ตกก็แห้งแห้ง ให้ดูนาข้าว อันนี้ก็จะเกี่ยวได้แล้วค่ะ งามมากเลยนาข้าวเขา ทุ่งข้าว ทุ่งนาสีทองคิดถึงบ้านเนาะ คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้านเห็นนาข้าว นาข้าวบ้านเราก็แบบนี้แหละ จะสีทอง โอ้ย นึกว่าเขาเกี่ยวตรงนี้เขาไม่ได้เกี่ยวตรงนี้ค่ะ ไปปาริดาพากลับดีกว่า ลมด้วยนะคะ วันนี้ยี่สิบสององศาตอนนี้หกโมงครึ่งค่ะแดดดีมากเลยวันนี้หกโมงครึ่ง นี่ค่ะ เขากำลังเทข้าวไกลอยู่ไกลมาก ไกลมากเลย อันนี้เป็นภาพซูมนะคะ โอ้ มีเขาเก็บฟางด้วยนะคะ นี่ค่ะปาริดาพามาดูใกล้ๆค่ะ ก็ไม่ใกล้มากเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่เมื่อกี้นี้ซูมให้ดู ก็ข้าม ถนนไปค่ะ นี่ค่ะปาริดาพามาดูใกล้ๆเลยค่ะก็เอามาทีละสอง ทีละสองก้อนนะคะค่ะรถก็เยอะเยอะค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูนะคะ รถมาแล้ว พอเข้ามากองไว้อย่างนี้แล้วเขาก็จะมาอ่า มาอะไรนะเขาเรียกมาเอามาซีล เอาพลาสติกสีขาวๆนั่นแหละค่ะเอามาซีล ไว้ ก็จะเป็นเหมือนแบบฟางบ้านเราแหละค่ะ เขาไม่เก็บเป็นกองเหมือนบ้านเราค่ะเขาจะเก็บเป็นก้อนๆอ่าสะดวกกับการเอาไปให้วัว ให้ม้านะคะ นู้นรถที่เก็บอยู่ก็อยู่ไกลๆนะคะก็จะเก็บมาอย่างนี้นะคะเขาจะเก็บมาทีละสองก้อนค่ะนี่ค่ะเขาเก็บมาทีละสองก้อน อันนี้เขาเก็บมาสี่ก้อนเลยค่ะ ข้างหลังสองข้างหน้าสองนะคะนี่นี่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ เก็บให้แล้ว ข้างละสองก้อนข้างหลังสองข้างหน้าสองค่ะ รถเดี๋ยวมาแล้ว ว่างพอดีเลยอุ้ยได้ภาพว่างพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่มันย้อนแสงนะคะเดี๋ยวไปปรับแสงเอานะคะ เอามาเก็บอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เขาก็จะมีรถซีด้วยค่ะ ดูด้านหลังเขาก็จะวางเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ วางเรียงกันไว้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปของปาลิดา วันนี้พาชมอ่าเขาเก็บหญ้าเกี่ยวข้าวค่ะ ตรงนี้ก็คือรถเกี่ยวข้าวค่ะแต่ย้อนแสงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่ค่ะทางเข้าบ้านปาลิดา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ